สวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า two four six five Channel นะคะต้อนรับเข้าสู่คลิปพิเศษค่ะ ดวงครึ่งปีหลังค่ะ สองห้าหกสาม หรือ สองพันยี่สิบ นั่นเองนะคะส่วนดวงรายเดือนอาจารย์ยังคงทำอยู่นะคะไม่ต้องกลัว แต่อันนี้คือเป็นคลิปพิเศษที่ตั้งใจทำให้ทุกท่านค่ะอ่าฉะนั้นอาจารย์บอกอย่างเช่นเดิมทุกๆคลิปเลยว่าอาจารย์ทำนายโดยกว้างค่ะ general reading ไม่ได้เจาะจงบุคคลใด จะดีไม่ดีอยู่ที่เรากำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่ของอาจารย์นะคะ อย่านำไปงมงายดูอย่างมีสติการดูดวงเราเองต้องอยู่ดูเพื่ออยู่เหนือดวงนะคะ ดูเป็นแนวทางนะอ่าฉะนั้นสำหรับใครที่แบบอยากดูเป็นแนวพวก Pick a Card หรือ Pick a Stone แบบฉบับของอาจารย์กิ่งฟ้าที่จะมีพวกพี่หิน แล้วก็ Lucky Charm Stone ในแบบฉบับของตัวอาจารย์เอง คุณสามารถกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะใน playlist อาจารย์จะมีเป็นร้อยกว่า อี พี เลย เพราะว่าอาจารย์ทำไว้นานแล้วนะคะ แล้วก็บางคลิปก็จะอัปเดตมาเรื่อยๆ ฉะนั้นคุณดูเมื่อไหร่ก็ได้ เพราะว่าเป็น timeless นะคะ ไม่จำกัดเวลานะกดไปดูกันได้เลยแก้เหงานะคะสำหรับบางคนที่เหงาๆกัน แต่สำหรับใครที่อยากดูเป็นดวงครึ่งปีหลังในคลิปนี้เรามาดูกันต่อเลยนะคะ เรามาเริ่มกันจากไพ่พิฆเนศแล้วก็ไพ่ทาโรต์ค่ะ อาจจะมีเสียงฝนเข้ามาในกล้องนิดนึงนะคะ ต้องขออภัยด้วยมันเป็นช่วงหน้าฝน <laughs> ฉะนั้นโหตกรุนแรงมาก อันนี้คือตกน้อยลงมาแล้วนะคะ แต่อาจจะมีเสียงแทรกเข้ามานิดนึงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆกรกฎเป็นยังไงบ้างคะ อู้ blessing นะคะอ่า steadfastness Seven of Cups, the Chariot, King of Wands, Ace of Swords, Three of Cups, the Wheel of Fortune, Knight of Swords, Two of Swords, King of Cups, Page of Cups, The Lovers, and the last one is Three of Pentacles. โดยภาพรวมนะคะที่อาจารย์เห็นเนี่ยพลังงานของคุณเนี่ยขึ้นเป็นแนวลักษณะของคำว่ากำลังจะขึ้นที่สูงและหรือมันแปลว่าคุณเองมีโอกาสที่สำหรับบางท่านนะอาจจะแบบเหมือนขยับขยาย เอ่อเลื่อนตำแหน่งขึ้น หรือบางคนเนี่ยอาจจะเปิดธุรกิจของตัวเองแทน หรือว่าคุณเองกำลังจะขยายธุรกิจที่คุณทำอยู่ก็ได้ แล้วคุณเองก็มีหลากหลาย choice ก็ได้สำหรับบางคนที่แบบ อยากจะหางานใหม่ เดินทางไปทำงานที่อื่นนะคะ หรือว่าต่างที่ต่างถิ่นเนี่ย มันเหมือนกับว่าคุณกำลังตัดสินใจกำลังเรียบเรียงว่ามันเป็นประโยชน์ต่อเราตัวเราไหมทำให้อนาคตเราดีขึ้นไหม คุณภาพชีวิตของเราดีขึ้นไหม เป็นลักษณะของคำว่ากำลังค้นหาความมั่นคงอยู่ แต่อาจารย์มองว่าตัวคุณเป็นคนที่เก่ง เอาตัวรอดเก่งมากนะ พลังงานแบบนี้ส่วนมากแล้วมันแปลว่าไปที่ไหนก็รอด แต่ถึงอย่างไรคุณเองก็ต้องศึกษาดูก่อนว่าสิ่งที่คุณกำลังจะไป สิ่งที่คุณกำลังมุ่งไปหรือกำลังจะลงทุนทำลงไปเนี่ยมันเหมาะสมและดีสำหรับคุณที่สุดแล้วใช่ไหมนะคะ ตั้งคำถามกับตัวเราให้ได้นะคะ แล้วก็ลองวางอนาคตดูเพราะพลังงานขึ้นแบบนี้คือดี แต่ยิ่งสูงยิ่งหนาวอาจจะมีคนนินทาว่าร้ายพยายามกลั่นแกล้งเลื่อยขาเก้าอี้เรา แต่ถ้าเราดีจริงเจ๋งจริง เราขึ้นมาเพราะว่าความสามารถหลายๆอย่างอาจารย์มองว่าไปรอดนะคะ แล้วอาจารย์ก็ยังเชื่อว่าคุณเองมีคนช่วยสนับสนุนอยู่ นะประมาณนี้ แต่บางคนเนี่ยที่เป็นอาจจะเป็นลักษณะของคำว่าลูกน้องอยู่เนี่ยช่วงนี้ต้องระมัดระวังความการกดดันจากเบื้องบน นะคะ ก็คือหัวหน้าเราอาจจะกดดันเร่งๆทำงานก็ได้นะคะ หรือว่าเขาอยากให้เราได้ดีเขาอาจจะบ่นอาจจะว่าเราถือว่ามันคือประสบการณ์ค่ะ อันนี้มันเป็นวัคซีนที่ดีมากเลยนะคะ อาจจะแบบผิดหวังทุกนิดนึงอาแต่มันคือประสบการณ์เดี๋ยวอาจารย์มองว่าคุณจะต่อยอดจากมันได้ เรามาดูนะคะแบบการงานแบบเจาะลึกกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ บางคนเนี่ยมีการเปลี่ยนงานจริงๆ หรือบางคนการแบบเหมือนเหมือนโยกย้ายเปลี่ยนแปลงต่างๆ เห็นไหมโยกย้ายไปในทางที่ดีมากขึ้น เพราะว่าไพ่ขึ้นตัดถัดไป Eight of Cups The Empress ขึ้นมาเนี่ยมีการมีการพังทลายลงมันเหมือนกับว่าคุณเองกำลังจะเริ่มอะไรใหม่ๆนะคะ Three of Swords ขึ้นมา Four of Cups ขึ้นมา แต่พอใบสุดท้ายใบที่ ห้า ขึ้นมาเป็น Ten of Pentacles ขึ้นมา พลังงานโดยภาพรวมมันเหมือนกับว่าคุณเองต้องเจออุปสรรคใน หก เดือนนี้นะคะ อุปสรรคมันเป็นอุปสรรคที่ดีนะคะ อาจารย์มองว่ามันมันทำให้คุณได้ตัดสินใจอะไรบางอย่าง ตัดสินใจทำอะไรลงไปที่มันเหมาะสมกับตัวคุณนะคะ แล้วก็พลังงานขึ้นแบบนี้ส่วนมากมันแปลว่าคุณเองอาจจะได้กำลังใจได้แรงสนับสนุนมาจากคนรอบข้าง แล้วก็พลังงานขึ้นแบบนี้บางคนอาจจะโชคดีมีนารีอุปถัมภ์นะคะ มีผู้หญิงคอยให้คำแนะนำนะ แล้วก็พลังงานแบบนี้เรามาระวังเรื่องการมีปากเสียงเรื่องคำพูดนะคะ กับผู้อื่นทำให้เกิดปัญหาตามมาได้ ช่วงนี้คุณค่อนข้างมีเสน่ห์นะคะ มีคนให้ความสนใจคุณค่อนข้างเยอะนะคะ หรือว่าบางทีบางครั้งคุณเองอาจจะมีหลากหลายโอกาสที่เข้ามา มี choice เข้ามาเยอะมาก เนื่องจากบางคนเนี่ยอาจจะโชคดีนิดนึง คุณเป็นคนที่มีความสามารถ คุณสมัครงานที่ไหนไปก็มีแต่มีคนแต่แบบแย่งตัวคุณอยากอยากรับคุณเข้าไป สมัครรอดทุกงานนะคะ แต่คุณเองอาจจะแบบต้องละทิ้งบางงาน แล้วก็ รับแค่บางงานก็ได้ อย่างเช่นคุณทำงานฟรีแลนซ์ เออ งานเข้ามาเป็นสิบงานเลย เราทำไม่ไหว เราทำคนเดียวจะตายเอา เราอาจจะแบ่งปันงานนี้ไปให้กับเพื่อน หรือเราเองต้องปฏิเสธและไม่รับงานนั้น แล้วเอางานที่สำคัญที่สุดสำหรับตัวเราดีกว่า เป็นลักษณะบางคนเนี่ยอาจจะต้องแบบรับงานในสิ่งที่คุณไม่เคยรับเพื่อความท้าทาย อาจจะเกิดอุปสรรคนิดนึง แต่สุดท้ายคุณทำสำเร็จ เพราะพลังงานของคุณ คุณต้องหาอะไรเปลี่ยนแปลงในตัวเองได้แล้ว ต้องพัฒนา ต้องเรียนรู้เพิ่มเติม ต้องมีอะไรเพิ่มพูนมากกว่านี้นะคะ มันถึงจะแบบ มันถึงจะดีนะ คือมันเป็นตามที่คุณคิดเอาไว้นั่นแหละ แต่โดยภาพรวมเห็นไหม พอใบสรุปให้ขึ้นว่าประสบความสำเร็จเป็นไปตามสิ่งที่คุณต้องการ ใครที่ทำอาชีพนะคะ เกี่ยวกับเรื่องพวก เอ่อ ของมือสอง อ่า อาจจะเป็นงาน อ่า งานที่นำเข้าจากต่างประเทศนะคะ ขายสื่อออนไลน์ต่างๆดีมาก หรือว่าเป็นอาชีพที่หมอแพทย์พยาบาลต้องบุกต้องลุย ทหารตำรวจ หรือว่า เอ่อ หน่วยฉุกเฉินต่างๆ อะไรที่เกี่ยวกับเรื่อง เอ่อ ของมีคมอย่างเช่นเชฟนะคะ หรือว่า เอ่อ ก่อสร้างอะไรต่างๆ อะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องอสังหาก็ได้จะค่อนข้างดี หรือใครที่ทำอาชีพเกี่ยวกับพวกเกษตรกรรมนะคะ พืชสวนไร่นาต่างๆ ผลไม้ดีมาก ดีมากๆนะคะ หรือเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ ธุรกิจครอบครัวอะไรก็ตามแต่ที่คุณทำอย่างถูกต้องตามกฎหมาย จะค่อนข้างดีมากๆนะคะ มันเหมือนกับว่าถ้ามีคู่แข่งคุณก็จะมีการฟาดฟันกับคู่แข่ง แต่ถ้าคู่คือถ้าจะสู้อ่ะ สู้ด้วยความสามารถดีกว่า อย่าใช้วิธีสกปรก อันนี้คือพูดตรงๆนะ ถ้าคุณ ถ้าคุณใช้วิธีแบบ เขาเรียกว่าใสสะอาด แล้วก็ใช้ความสามารถจริงๆ อาจารย์มองว่าคุณชนะคู่แข่งนะ เพราะว่าพลังงานแบบนี้บางทีบางครั้งอาจจะมีคู่แข่งมาพยายามท้าเรานะคะ หรือว่า แข่งโปรโมชั่นกับเราอะไรอย่างเงี้ย คือต่างๆ แต่สุดท้ายแล้วอาจารย์มองว่าทำเท่าที่ไหวละกัน ถ้าคุณมองว่าคุณพยายามสุดแล้ว ก็นั่นก็คือความพยายามที่สุดแล้วนะคะ อย่าไปย่อท้อกับปัญหาที่เข้ามา แล้วก็อย่าไปย่อท้อกับคู่แข่ง ใครจะทำอะไรเราไม่ได้หรอก นอกจากเราทำตัวเราเองนะคะ ฉะนั้นอดทนจิตใจเข้มแข็งและใช้ความสามารถในการต่อสู้ เขาเรียกว่าแข่งขันกับตัวเราเองดีกว่า เวลาตัวอาจารย์ อาจารย์เป็นคนที่เปรียบเทียบตัวเองนะ ไม่ได้เปรียบเทียบตัวเองกับใครเลย เพราะว่าถ้าเราเปรียบเทียบกับตัวเองกับคนอื่นปุ๊บอาจารย์ทุกข์มากนะ อ่าเราจะไม่มีความสุขเลยพลังงานด้านลบเข้ามาในจิตใจเราปุ๊บอะไรก็หม่นหมองในวันนั้นเสียเวลาไปตั้งหลายวันหนึ่งวันเต็มๆก็ได้อ่ะยี่สิบสี่ชั่วโมงนั่งเศร้าหมองแต่ถ้าตัวอาจารย์เองมองอีกมุมหนึ่งก็คือ เออเราแข่งขันกับตัวเราเองสิอดีตเราทำไม่ค่อยดีเออปัจจุบันเราทำดีมากกว่าเดิมแล้วนี่เออเราพัฒนาต่อไปแต่ถ้าเรายังทำไม่ดีปุ๊บอ่ะไม่เป็นไรเราถือว่าเราจะแก้ไขมันนะอะไรเงี้ยคือเราให้กำลังใจตัวเองนะคะไม่ได้มองโลกสวยค่ะมองบนความเป็นจริงว่ามันไม่มีอะไรได้ดั่งใจเราทุกอย่างเราต้องผิดเราต้องถูกเออมันมีสลับสับกันไปขาวและดำอืมนะคะฉะนั้น พยายามปล่อยวางในบางเรื่องถ้ามันไม่จำเป็นแล้วก็ keep on walking อ่ะเออทำมันไปเรื่อยๆทำให้มันสำเร็จนะคะอาจารย์เชื่อว่าวันหนึ่งก็เป็นวันของคุณแหละนะสู้ๆเป็นกำลังใจให้ค่ะเรามาดูเรื่องการเรียนของคุณกันดีกว่านะคะสำหรับบางท่านที่กำลังเรียนอยู่หรือว่าจะเรียนต่อหรืออะไรก็ตามแต่นะคะ Ace of Cups ขึ้นมา The Hangman ขึ้นมา Ace of Wands พลังงานขึ้นแบบนี้บางคนอยากจะย้ายคณะก็ไปไม่ได้หรือว่าจะย้ายไปอีกที่นึงก็ไปไม่ได้หรือบางคนเนี่ยติดในเรื่องสถานการณ์โควิดอยู่ยังไปไปต่างประเทศไม่ได้ยังบางคนอยู่ต่างประเทศยังกลับมาไทยไม่ได้เป็นลักษณะของคำว่ายังไปไม่ได้ยังต้องอยู่กับที่ยังต้องเรียนในสายงานเดิมหรือแค่แบบเปลี่ยนเปลี่ยนมหาลัยแต่แต่เป็นสายสายสายเขาเรียกว่าสายการเรียนอันเดิมอะสายสายสายสาขาที่เรียนอันเดิมก็ได้เป็นลักษณะที่ไม่เปลี่ยนแปลงจากเดิมเท่าไหร่นะคะแต่โดยภาพรวมจริงๆอะมันเหมือนกับว่าพอพอคุณ พยายามหรือว่าคุณอ่านหนังสือให้เยอะๆคุณก็ทำสำเร็จเพราะไพ่ขึ้นดีมากมันเหมือนกับว่ามีคนช่วยเหลือมีคนมีคนที่จะพยายามผลักดันให้คุณได้ตรงจุดๆนี้ก็ได้บางคนพยายามที่จะสอบเข้านู่นสอบเข้านี่เออเอาเรื่องเอาง่ายๆว่าคุณอ่านหนังสือเยอะแล้วหรือยังคุณเรียนพิเศษเพิ่มแล้วหรือยังถ้าคุณทำทั้งหมดแล้วอาจารย์มองว่าคุณรอดนะคะคุณเองอาจจะแบบบางคนอาจจะต้องสอบซ้ำหลายๆรอบถึงจะได้อย่างเช่นสอบ โทอิค สอบ โทเฟล ให้ได้คะแนนดีๆอะไรอย่างเงี้ยหรือ ไอเอล อะไรเงี้ยอ่านหลายๆอย่างนะคะเพื่อให้ได้แบบคะแนนเพื่อเอาไปสมัครงานหรือว่าสมัครที่อื่นๆตามต้องการเนี่ยอาจารย์มองว่าบางคนอาจจะต้องสอบหลายรอบก็ได้นะเพราะว่าไพ่มันขึ้นวนเวียน Hangman คือซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่วันหนึ่งต้องเป็นวันของคุณนะคะมันอาจจะประมาณสอง สองถึงสาม รอบสำหรับบางท่านนะแต่อาจารย์เชื่อว่าถ้าคุณพยายามมากกว่านี้ตั้งใจมากกว่านี้แล้วก็ ไม่ละเลยใน detail เล็กๆอะค่ะก็คือแบบต้องอ่านให้ได้แล้วก็ฝึกฝนให้ได้อาจารย์เชื่อว่าความสำเร็จของคุณจะสำเร็จนะเพราะว่าไพ่มันขึ้นว่ามีโอกาสที่จะเป็นไปตามที่เราคาดหวังเป็นไปตามที่เราคิดสำเร็จตามที่เราคาดหวังฉะนั้นอาจารย์ขอเป็นกำลังใจให้นะแต่ถ้ามันทำไม่สำเร็จไม่เป็นไรอย่าน้อยใจอาจารย์ถือว่าทุกอย่างมันคือประสบการณ์และบทเรียนอ่ะคิดซะว่าเราเองอาจจะเหมาะกับที่อื่นเหมาะกับทำอย่างอื่นอ่ะไม่เป็นไรนะคะมันไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิตไม่ใช่สิ่งสุดท้ายถ้าเราสอบไม่ผ่านโอเคไหมฉะนั้นเราหาอะไรที่เหมาะสมกับตัวเราที่สุดนะคะอ่ะสู้ๆนะ การเงินล่ะเป็นยังไงบ้าง อย่าให้ใครหยิบยืมตังค์นะคะการเงินของคุณเอ่อมันมันเหมือนแบบบางทีบางคนเนี่ยอาจจะได้มาจาก เอ่อเขาเรียกว่าสินสอดทองมั่น <laughs> อาจจะได้มาจากการเดินทางเนี่ยได้มาจากบางคนขายของพวกออนไลน์ก็ดีนะคะหรือว่าเดินทางเราได้ตังค์นะคะแล้วก็บางคนทำงานเป็นพวกแนวเอ่องานอีเวนต์งานจัดอะไรพวกนี้คือถ้าสถานการณ์โควิดมันดีขึ้นจริงๆอาจารย์มองว่าคุณรับเละเหมือนกันนะคะได้เงินเยอะมากด้วยนะคะแต่ช่วงนึงมันเหมือนกับว่าในช่วงประมาณช่วงแรกๆอ่ะมันเหมือนติดขัดแต่ประมาณแบบสิ้นปีนะคะดวงของคุณมันกำลังจะขึ้นในเรื่องการเงินมันกำลังจะเข้ามาได้ดีมากยิ่งขึ้นบางคนอาจจะมีโอกาสซื้อที่ดินซื้อรถซื้อบ้านนะคะเป็นลักษณะของการซื้ออะไรเพิ่มพูนเข้ามาในชีวิตนะคะก็ถือว่าดีถ้ามันเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าและเป็นประโยชน์สำหรับอนาคตบางคนมีโอกาสขยายกิจการอาจจะเหมือนแบบหมดเงินไปกับทำบางอย่างที่เพื่อประโยชน์สำหรับตัวเราในอนาคตนะคะแล้วก็ช่วงนี้แค่เรามาระวังเรื่องหมดเงินไปกับการสังสรรค์เลี้ยงเพื่อนนะคะหรือว่ามันแปลว่าบางคนเนี่ยอาจจะหมดไปกับการที่เราเอง เอ่อซื้อของกินเยอะ <laughs> ช้อปปิ้งออนไลน์เยอะเออเป็นลักษณะนี้ดีกว่านะคะแต่เป็นไปได้สำหรับบางท่านอาจจะมีการทำศัลยกรรมฉีดนู่นฉีดนี่หมดเงินไปกับตรงคำว่าเสริมสวยตัวเราเองก็ได้นะคะแต่โดยภาพรวมอาจารย์มองว่าคุณก็หาเงินมาได้เรื่อยๆด้วยเช่นกันแต่มันก็จะหมดออกไปเรื่อยๆเหมือนคุณเก็บเงินไม่อยู่ต้องพูดแบบนี้เลยดีกว่านะคะแต่มันเหมือนบางคนได้เงินมาก้อนโตอย่างเช่นมรดกตกทอดเนี่ยได้มาปุ๊บบางทีถ้าเราแบ่งเงินไม่เป็นแบ่งเงินไม่ไม่ละเอียดจริงอ่ะมันแปลว่า เราเองใช้เงินผิดพลาดเองจากตัวเราเองได้นะคะฉะนั้นก็เรามาระวังนิดนึงบางคนเนี่ยมีการแย่งสมบัติกันเกิดขึ้นด้วยนะเรามาระวังเรื่องการทะเลาะกันในหมู่พี่น้องหมู่ญาตินะคะอ่ามันมันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นค่อนข้างสูงนะคะหากเป็นเช่นนั้นตั้งสติดีๆแล้วหาทางแก้ไขปัญหาให้ได้นะเรามาดูต่อเรื่องความรักสำหรับคนโสดเอาโสดสนิทก่อนนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง justice ขึ้นมานะคะ เอ่อ Knight of Wands ขึ้นมา แล้วก็ไพ่ขึ้น Queen of Wands ขึ้นมา คนโสดมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาสูง แต่คนคนนั้นอาจารย์บอกไว้เลยว่ามันมีโอกาสที่จะเป็นเป็นคนที่มีเสน่ห์หรือเจ้าชู้ก็ได้ ถ้าไม่เจ้าชู้ก็แปลว่าเขาเป็นค่อนข้างเป็นคนที่แพรวๆหรือเป็นคนที่พลิกแพลงสถานการณ์ได้เก่ง เป็นคนที่ entertain คนเก่งอะเอาไว้ว่าเขามีเสน่ห์มากทำให้คนแบบมาหลงรักหลงชอบเขาเยอะ คนคนนั้นก็จะเข้ามาในชีวิตของเราค่อนข้างสูง หากเรามีสังคมหรือเราเปิดโอกาสให้ใครสักคนหนึ่งเข้ามา แต่ถ้าเราบอกว่าเออเรายังไม่อยากมีใคร มันแปลได้เหมือนกันว่าคุณอาจจะลุยงาน ลุยเงิน แล้วก็ลุยเรื่องการเรียนก็ได้ เป็นลักษณะคำว่าลุยเรื่องอื่นนะคะ แต่ถ้าคุณเองอยากมีใครสักคนหนึ่งมันจะมีอัศวินเข้ามาเนี่ยอัศวินเข้ามาค่อนข้างเฉียบพลันเลย เข้ามาไวมากเลยนะคะ หรือถ้าคุณคนคนที่ชอบผู้หญิงนะคะ มีโอกาสที่จะเป็นผู้หญิงที่มีความมั่นคงในชีวิตแล้ว มีความมั่นใจในตัวเอง แล้วเป็นคนที่มีความยุติธรรมสูง พลังงานขึ้นแบบนี้มันเหมือนกับว่ามีคนเข้ามาค่อนข้างชัวร์มากเลยนะคะ มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาคุย หรือว่าทำให้คุณได้คุยกรุบกริบอ่ามีเหมือนกระชุ่มกระชวยหัวใจมีชีวิตชีวาขึ้นมาอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเป็นลักษณะนี้ได้ด้วยนะคะ ขึ้นมาค่อนข้างดีมากเลยทีเดียวค่ะ อืม เรามาดูต่อนะคะสำหรับคนที่โสด เออขออ่าโสดใช่ แต่มีคนแบบคุยนะคะไพ่ขึ้นการรอคอยค่ะ อ่า โอเค Seven of Pentacles ขึ้นมา King of Swords ขึ้นมา มันแปลว่าต้องไม่ชัดเจนต่อไปอ่ะ มันยังเป็นการคุยที่แบบยังไม่ลงตัว เออ หรือว่ามันแปลว่ามันเหมือนเจ็บกันไปเจ็บกันมา บางทีบางครั้งความรู้สึกอ่ะ มันเหมือนกับว่ามันเล่นตลกเนาะ เออเขาเองอาจจะไม่ได้ชอบเรา เราดันชอบเขามาก มันเป็นลักษณะของคำว่าฝืนกันอยู่หรือเปล่า หรือเขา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 เข้ามา แต่เราเองอาจจะยังไม่ได้ชอบเขาร้อยเปอร์เซ็นต์มันเหมือนเป็นการแบบฝืนกัน มันก็เลยแบบเป็นลักษณะเนี้ย อาจารย์ก็เลยบอกว่าคุณเองก็ยังไม่ได้เลิกคุยกับคนนี้ซะทีเดียว แต่มันเหมือนกับว่าคุณกำลังรอคอยคนอื่นในการแบบ make choice กับคนอื่นอยู่ คุณเองจะมีคนเข้ามาคุยหลากหลายคน เพราะว่าอาจารย์มองว่าคุณเป็นคนฮอตในช่วงนี้ <laughs> เออ มันจะมีคนเข้ามานะคะ แล้วก็มันมีโอกาสที่จะมีคนมาให้เลือกหลากหลายอยู่ แต่อยู่ที่ว่าเราจะเลือกใครเท่านั้นเอง แต่มันเหมือนกับว่าคนที่คุณคุยอยู่ประจำอ่ะ มันอาจจะยังไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์มันอาจจะมีคนอื่นเข้ามาคุยก็ได้ หรือมันแปลว่าคุณคุยแล้วก็เลิกคุยกันไปแล้วค่ะอาจารย์ เพราะว่าลักษณะของคำว่าเขายังไม่โดน ไม่โดนเรา ยังไม่ถูกตาต้องใจเราก็ได้นะ เป็นประมาณนี้ แล้วก็อาจารย์อยากให้คุณระมัดระวังนะคะ เรื่อง เรื่องแบบต้องไปยุ่งเกี่ยวกับคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วอะถ้าเป็นเช่นนั้นเลิกเลิกซะ เพราะว่าศีลข้อสามสำคัญมากในเรื่องความรัก อย่า อย่าไปแย่งของคนที่เขามีเจ้าของมาอยู่แล้ว ถ้าเรารู้รีบถอยออกมาทันทีนะคะ ถ้าเขามาหลอกลวงเราแล้วเรารู้ทันทีถอย แต่ถ้าเราไม่รู้มันไม่ผิดนะคะ ฉะนั้นเอ่อก็เรามาระวังนิดนึงนะคะ ว่าคนที่มีเจ้าของอาจจะเข้ามาในชีวิตของเรา อืม อ่าเรามาดูสำหรับคนที่มีคู่หรือมีแฟนนะคะ เป็นยังไงบ้างโดยภาพรวม The High Priestess ขึ้นมา The Hermit ขึ้นมา โอเค ไพ่ขึ้นมั่นคงค่ะ ความรักของคุณ คนที่แต่งงานด้วยนะคะ ค่อนข้างมั่นคงมาก มันอาจจะมีเรื่องทะเลาะกันเล็กน้อย มีการสื่อสารผิดพลาดเล็กน้อย แต่สุดท้ายคุณทั้งสองคนจะคุยกันรู้เรื่อง เว้นระยะเวลานิดนึง ถ้าสมมติว่า สมมติแบบทะเลาะกันอย่าคุยกันเลยทีเดียวนะคะ คือเหมือนกับว่าเว้นระยะนิดนึงแล้วค่อยกลับมาคุยกัน เพราะพลังงานขึ้นแบบนี้ส่วนมากแล้วมันแปลว่าต้องให้เวลานิดนึงนะคะ อย่า อย่า อย่าแบบรีบเข้าไปคุยทันที ทั้งๆที่แบบยังโมโหกันทั้งคู่ มีน้ำโหทั้งคู่เนี่ย มันจะพังเอานะคะ น้ำมันกับน้ำมัน เหมือนเปรียบว่าไฟกับไฟมันเป็นน้ำมันขึ้นมาฟู่ขึ้นมาอันตรายนะคะ แต่ไพ่ขึ้นลักษณะนี้ส่วนมากนารีจะเป็นใหญ่ ถ้าคุณมองเป็น แอล จี บี ที นะคะ คนที่เป็นผู้หญิงนั่นแหละจะเป็นใหญ่ นะคะ ช่วงนี้ก็เลยแบบมันคุมอยู่นะคะ หรือว่า เขาค่อนข้างที่จะเป็นห่วงเรา หรือว่าเขาอาจจะแบบพยายามที่จะมาข่มอะไรเราหรือเปล่า แต่อย่างที่บอกคือบอกเสมอนะคะ ถ้าในกรณีคุณเป็นผู้หญิงคนนั้น คุณเองอย่าข่มคนที่เป็นคนของของคนของคุณมากนะคะ เพราะว่าวันหนึ่งถ้าเขาทนไม่ไหวเขาก็ไปนะ คนเราไม่ใช่ที่รองรับอารมณ์ใครนะคะ เอ่อ ถ้ารักกันจริงต้องเข้าใจกันเคารพซึ่งกันและกันด้วยหนึ่งส่วนมันถึงจะรักกันได้นานนะคะ แต่พลังงานแบบนี้อาจารย์มองว่าคุณทั้งสองคนไม่ค่อยมีปัญหาอะไรกัน คือถ้ามันมีปัญหาก็ไกล่เกลี่ยกันได้ เข้าใจกันได้ รู้เรื่องกันได้ แล้วช่วงนี้จะรักกันมากขึ้น แต่สำหรับบางคนที่แบบรู้สึกว่าคู่ของเรามันไม่หวานแล้ว มันน่าเบื่อแล้ว ชวนกันไปเที่ยวค่ะ ไปเที่ยวค่ะ ไปโรแมนติกกันหน่อยนะ อ่า ถ้ามีโอกาสก็เหมือนไปเช้าเย็นกลับ หรือว่าไปเที่ยวห้างก็ได้นะคะ แบบใกล้ๆนะคะ ไม่ต้องไปไหนไกลก็ได้ เพราะว่าลักษณะแบบนี้มันเหมือนกับว่ามันมีความจืดชืด จืดชืดมากไปสำหรับบาง บางคู่นะคะ อ่า แต่ก็ไม่มีปัญหาถึงขั้นเลิกลา เออ มันก็โอเคเนาะ เออ ดีกว่าทะเลาะกันเนาะ เรามาดูเรื่องสุขภาพกันดีกว่าค่ะ เป็นยังไงบ้าง Ten of Cups ขึ้นมาค่ะ เอ่อ Eight of Swords ขึ้นมา เรามาระวังเรื่องสายตา ปวดขมับเบ้าตาปวดหัวนะคะ ตาแห้งนะคะ เกี่ยวกับเรื่องต้อได้ด้วย หรือว่าบางคนอาจจะไปทำเลสิก หรือแบบพวกเฟมโตนะคะ ในเรื่องสายตาต่างๆนะ เอ่อ แล้วก็ เอ่อ ช่วงนี้ให้เรามาระวังเรื่องการรับประทานอาหาร บางคนอาจจะทานอาหารเยอะน้ำหนักขึ้นนะคะ หรือว่า มันแปลว่าเรามาระวังเรื่องอาหารเป็นพิษนะ โดยภาพรวมจริงๆ บางทีพวกการปวดหัวปวดศีรษะมันเกิดจากอาการคิดมากได้ด้วยนะคะ วิตกจริต หรือว่ารู้สึกว่ามันไม่มีคนจะแบบรับฟังปัญหาเราได้ แต่อาจารย์เชื่อว่ามีคนรับฟังปัญหาเราได้ค่ะ บางคนรู้สึกมืดแปดด้าน แบบบางทีบางคนแบบซึมเศร้าหรือว่าอะไรเงี้ย ถ้าเป็นซึมเศร้าปรึกษาแพทย์ด้วยนะคะ จิตแพทย์จำเป็นต้องปรึกษาไม่มีใครหาว่าเราบ้าแน่นอนนะคะ คือคนเราเนี่ยมันมันมีปัญหาทางทางแบบสุขภาพจิตเราได้ เพราะว่าบางทีแบบปัจจัยภายนอกเดี๋ยวนี้มันมันเปลี่ยนไปเยอะ โลกเรามันเปลี่ยนไปเยอะมาก ไม่ว่าจะสื่อโซเชียลที่แบบทำให้คนทุกข์ใจเพราะสื่อโซเชียลได้เยอะนะคะ ฉะนั้นเราเองต้องวางมือจากสื่อโซเชียลบ้างนะคะ เป็นชั่วโมงบ้าง เราเสพเสพข่าวดีๆบ้าง หรือว่าดึงพลังงานดีๆบ้าง ละจากจอมือถือบ้างนะคะ เอ่อมองธรรมชาติบ้าง แล้วมันจะดีขึ้น อาจารย์อยากให้คุณหมั่นสวดมนต์นั่งสมาธิบ้างนะคะ การที่แบบสำหรับบางคนเป็นโรคซึมเศร้าปรึกษาจิตแพทย์ เราเองก็ต้องหมั่นมาปรับสภาพจิตใจเราด้วย นั่งสมาธิสวดมนต์ด้วยนะคะ ทานยาก็เพื่อที่จะปรับฮอร์โมนต่างๆด้วย ฉะนั้นทุกอย่างมันต้องทำควบคู่กัน อาจารย์เชื่อว่าคุณทำได้ จะหายจากโรคนี้แน่นอน สู้ๆนะคะ หรือว่าใครบางคนอาจจะเป็นไบโพล่าหรือโรคอื่นๆตามมา ฉะนั้นพยายามควบคุมให้ได้นะคะ อาจารย์เชื่อว่าคุณทำสำเร็จแน่นอน หายจากโรคนี้แน่นอนในอนาคตนะคะ สำหรับบางท่านที่เป็นอาจารย์เป็นกำลังใจให้มากๆค่ะ อ่ะ ก็ สำหรับเรื่องการทำบุญนะคะ อาจารย์จะบอกเสมอทุกๆคลิปว่าพ่อแม่บุพการีหรือผู้มีพระคุณสำคัญที่สุดนะคะสำคัญมากๆสำหรับบางคนที่บอกว่าอ่ะพ่อแม่ดีก็มีอันนี้อาจารย์เข้าใจพ่อแม่ไม่ดีก็มีเอาเป็นว่ากตัญญูเท่าที่ไหวละกันแต่อย่างอาจารย์พ่อแม่เลี้ยงดูมานะคะทุกอย่างทุกอย่างเลยอาจารย์อยากกตัญญูต่อท่านเพราะว่าเราไม่รู้ว่าวันไหนจะเป็นวันสุดท้ายของท่านเราไม่รู้ฉะนั้นทุกวันนี้อาจารย์ เรียกว่าเราโตขึ้นแล้วเนาะทำดีให้มากที่สุดทำโดยไม่ได้หวังผลอะไร มีเท่าไหร่เราให้ให้โดยที่เราไม่เดือดร้อนเราก็มีเก็บเขาก็เขาก็มีความสุขด้วยยิ่งให้เรายิ่งได้พ่อแม่ได้ใช้ตังเราเรายิ่งได้บุญนะคะแต่ก็อย่างที่บอกคือโดยที่เราไม่เดือดร้อนด้วยเช่นกันนะคะอ่าหรือบางคนอาจจะเป็นพี่ป้าน้าอาพ่อแม่บุญธรรมปู่ย่าตายายใครที่เลี้ยงดูเรามากตัญญูทำดีให้มากที่สุด เพราะว่าคุณจะได้ไม่มาเสียใจทีหลังนะคะอ่าเราถือว่าเรายังโชคดีที่แบบยังมีคนให้เราได้ดูแลนะคะอ่าก็สำหรับบางคนที่ทำบุญกับพระในบ้านหรือคนในบ้านอิ่มแล้วนะคะทำบุญนอกบ้านได้เลยพลังงานของคุณเนี่ยอาจารย์อยากให้คุณทำเกี่ยวกับเรื่องของมือสองเสื้อผ้าไปบริจาคซะหรือว่าเป็นเอ่อพวก แนวหนังสือมือสองอะไรพวกนี้ไปบริจาคซะก็จะยิ่งดีต่อตัวคุณหรือว่าทำบุญเกี่ยวกับเรื่องพวกเครื่องดื่มข้าวสารอาหารแห้งนะคะกับคนยากไร้หรือว่ากับทางวัดก็ได้แล้วแต่เรานะเอาตามความเหมาะสมเรารู้สึกอยากทำอย่างไรทำอย่างนั้นนะคะ ทำเท่าที่ไหวทำแล้วเราไม่เดือดร้อนหนึ่งบาทก็คือบุญนะคะการทำบุญบางคนโอนตังอย่างอาจารย์จะเน้นโอนนะคะโอนให้กับคนยากไร้ให้กับครูเชานะคะครูเชาครูเรือจ้างข้างถนนที่อาจารย์ชอบลงบ่อยๆอาจารย์จะมีคลิปอยู่นะคะคุณไปไล่หาดูได้นะคะจะมีจะมีการทำบุญนะคะของครูเชาคุณต้องทำเองนะอันนี้คืออาจารย์เป็นแค่ สะพานบุญให้เพราะอาจารย์ไม่รับเงินใครนะสะพานบุญให้ไปทำกับครูเชาเลยนะคะครูชาวลิตนะดีมากๆทำจริงล้านเปอร์เซ็นต์ ประกันได้เลยเอาหัวเป็นประกันได้เลยดีมากๆนะคะอ่ะก็อาจารย์ทำเป็นแบบโหหลายปีแล้ว สี่ห้า ปีแล้วนานมากอ่ะเออนานมากๆนะรู้สึกมันมันนานกว่า ไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวก่อนนะสองปีสามปีหรือสี่ปีนี่แหละอ่ะเอาเป็นว่าคือหลายปีแล้วอ่ะที่อาจารย์ทำมาโดยตลอดนะคะไม่เคยขาดเลยแล้วก็ยิ่งทำอาจารย์ยิ่งได้โดยที่แบบเราทำด้วยใจจริงๆอ่ะเขาก็ช่วยเหลือเด็กยากไร้เด็กแบบพิการก็มีคนผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุติดเตียงเยอะมากคุณดีมากๆนะคะคุณเองจะได้แบบเหมือนอิ่มอกอิ่มใจด้วยอะค่ะบางทีเราทำเองไม่ได้อาจารย์ก็เน้นโอนเพราะอาจารย์ไว้ใจนะคะไม่ใช่ว่าใครใครจะโอนให้ใครก็ได้ก็ไม่ใช่นะมันอยู่ที่ใจบริสุทธิ์ของเราแต่ถ้าเรามีสถานที่ที่เราอยากทำอยู่แล้วทำเลยนะคะตามความเหมาะสมแล้วกันอาจารย์ขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะแล้วก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตค่ะสุขภาพกายและใจแข็งแรงอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้อาจารย์แล้วก็อย่าลืมติดตาม Instagram กิ่งฟ้าสโตนสองสี่ห้าลาไปก่อนนะคะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ใต้คลิปวิดีโอนี้ กด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปการกุศลต่อไปให้ทุกท่านได้ดู และอย่าลืมกดติดตาม Instagram กิ่งฟ้าสโตน สองสี่ห้า ตามด้านล่างได้เลยนะคะ คุณสามารถรับฟังรับชมคลิปวิดีโออื่นๆ ในช่องของอาจารย์กิ่งฟ้า ยี่สิบสี่หกห้า ได้เลยค่ะ